สวัสดี ฉันชื่อฟีบี้ อายุสิบห้า ฉันไม่อยากจะตบตาพวกคุณด้วยน้ำเสียงที่ร่าเริงหรอกนะ เพราะเรื่องของฉันมันทั้งเศร้า ทั้งน่ากลัวแล้วก็แปลกพิลึกที่สุดกว่าใคร เอาล่ะ มันเป็นเรื่องที่แม่ของฉันตัดสินใจจัดฉากการคัดเลือกนักแสดงที่แสนประหลาดแบบที่เรียกว่าการค้นหาผู้ปกครองคนใหม่ให้ฉัน เพราะเธอจะมีชีวิตอยู่ต่อได้อีกไม่นานนั่นเอง ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก แค่ในวันนั้น วันที่แม่รู้สึกไม่ค่อยดีต่างจากวันอื่นๆ ก่อนหน้านั้นแม่ของฉันมักจะรู้สึกอ่อนเพลียและเวียนหัวอยู่บ่อยๆ ฉันจึงค่อนข้างจะชินและคิดว่าคงไม่มีอะไรผิดปกติเท่าไหร่ ยิ่งไปกว่านั้นแม่ยังมีทัศนคติแง่ลบกับหมอ กับการไปคลินิกแล้วก็ตรวจเช็คร่างกาย และอื่นๆ สำหรับเธอแล้วการรู้สึกไม่ค่อยดีนั้นมันไม่ใช่เหตุผลในการไปหาหมอ เธอชอบแก้ปัญหาด้วยการทำแบบเดิมๆเป็นประจำ นั่นคือเธอจะบอกว่าเธอเหนื่อยล้าแล้วก็ไปนอนพักผ่อนที่โซฟา แต่แล้วหลังจากผ่านไปสักระยะแม่ก็ไม่สามารถเมินเฉยต่อปัญหาสุขภาพตัวเองได้อีกต่อไป เพราะเธอเริ่มเป็นลม และไม่เพียงเฉพาะแค่ตอนอยู่บ้านเท่านั้น แต่ยังรวมถึงที่ทำงานของเธอด้วย แม่ของฉันทำงานไฮเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ที่มีพื้นที่กว้างขวางและมีชั้นวางสินค้าตั้งอยู่อย่างซับซ้อนราวเขาวงกต แล้ววันหนึ่งมีเหตุการณ์น่าตื่นตระหนกเกิดขึ้นกับลูกค้า เมื่อพวกเขาเกือบจะเข็นรถเข็นทับตัวแม่ที่กำลังนอนหมดสติที่ชั้นขายอาหารสัตว์เลี้ยง หัวหน้างานของเธอต่อว่าและยืนกรานว่าเธอจะต้องไปหาหมอเพื่อตรวจสุขภาพให้ได้ ที่แม่ของฉันพยายามเลี่ยงการไปหาหมอไม่ใช่แค่เพราะว่าเธอไม่อยากไปนะ แต่ยังเป็นเพราะว่าเธอไม่ได้ต่ออายุประกันสุขภาพด้วย แต่หัวหน้างานบอกว่าถ้าเธอยังขัดคำสั่งเธอจะต้องถูกไล่ออก แม่ก็เลยยอมไป และผลการทดสอบไม่ได้ออกมาแย่เท่านั้น แต่ตอนที่เราได้รู้ความจริงมันก็ทำให้ชีวิตของเราทั้งสองพังทลาย โอ้ มันยากเหลือเกินที่ฉันจะพูดถึงเรื่องเนี้ย หมอตรวจพบเนื้องอกในสมองของแม่ และเนื้องอกเนี้ยก็เกิดขึ้นมาเป็นเวลานานพอสมควรแล้วก่อนที่แม่จะมีอาการเป็นลมอยู่บ่อยๆซะอีก และแม้ว่าเราจะรับทราบถึงปัญหานี้แล้ว แม่ก็ยังไม่ยอมไปหาหมออยู่เป็นเวลานานมากๆ แล้วก็ไม่ยอมทำอะไรเลย ตอนนี้มันสายเกินไปที่จะทำการผ่าตัดและสายเกินไปที่จะทำอะไรทั้งนั้น แม่ของฉันไม่สนใจเรื่องสุขภาพตัวเองมานานแล้ว ได้แต่เก็บเงินเอาไว้โดยไม่ยอมไปต่อประกันสุขภาพ แล้วตอนนี้มันก็เลยเป็นเรื่องยากที่จะรักษา คุณเห็นไหม ไม่มีอะไรเป็นไปได้เลย แม้แต่จะลองพยายามมันก็ไร้ประโยชน์ สิ่งเดียวที่เราสามารถทำได้ก็คือพยายามประคับประคองรักษาแม่ไปตามอาการ แต่การบำบัดเนี้ยเจ็บปวดมาก และต้องใช้เงินจำนวนมากหากไม่มีประกันชีวิต ดังนั้นแม่จึงตัดสินใจว่าเธอจะใช้เวลาที่เหลือน้อยลงไปทุกวัน โดยการไม่ยอมนอนเป็นผักไร้สติติดเตียงในโรงพยาบาลแบบนั้น โอ้พระเจ้า จากที่ได้ฟัง คุณลองจินตนาการดูสิว่าฉันจะใช้ชีวิตต่อไปกับมันยังไง หลังจากที่แม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความเจ็บป่วยอันน่ากลัวของตัวเอง แม่ก็สิ้นหวังในชีวิตอย่างมาก แต่ก็แค่เพียงไม่กี่วันเท่านั้น เพราะหลังจากนั้นเธอก็ใจเย็นขึ้นอย่างน่าประหลาด มีหนำซ้ำยังร่าเริงขึ้นอีกด้วย เธอเริ่มแต่งตัวสวยกว่าที่เคย มีกำลังใจและมีความสุขที่จะไปทำงานอย่างที่เธอตัดสินใจไว้แล้วว่า เธอจะทำงานจนกว่า จะทำไม่ไหว และทุกอย่างก็ดูดีขึ้นไปหมด เธอมีขวัญกำลังใจที่ดีมาก แต่ฉันก็ยังไม่เข้าใจ โดยเฉพาะ ฉันยังไม่รู้ว่าอีกหนึ่งปัญหาที่อยู่ในใจแม่คืออะไร พวกเราไม่มีญาติพี่น้องเลย ฉันไม่เคยรู้ว่าพ่อเป็นใคร และตากับยายของฉันก็เสียชีวิตตั้งแต่ฉันยังเด็ก และดูเหมือนว่าถ้าแม่ของฉันไม่อยู่แล้ว ฉันจะต้องไปอยู่ภายใต้การดูแลของนักสังคมสงเคราะห์ แต่แม่ของฉันเชื่อใจนักสังคมสงเคราะห์น้อยกว่าหมอซะอีก ดังนั้นเธอก็เลยตัดสินใจว่าเธอจะวางแผนในอนาคตให้กับฉันในขณะที่เธอยังสามารถทำได้ และเธอก็จัดการทำมันได้อย่างแปลกพิสดารทีเดียว จู่ๆแม่ก็เชิญเพื่อนร่วมงานที่ชื่อเทรเวอร์มาทานอาหารค่ำในคืนวันศุกร์ด้วยกัน ตอนแรกฉันก็ยังไม่นึกสงสัยอะไรแม้ว่ามันจะดูแปลกๆก็ตาม เพราะปกติพวกเรามักจะทานอาหารด้วยกันแค่สองคน ไม่เคยเชิญเพื่อนหรือใครก็ตามมาที่บ้านเลย แต่มาวันนี้เรากำลังรอต้อนรับชายคนหนึ่งที่ฉันไม่แม้แต่จะเคยได้ยินชื่อเขามาก่อน อย่างไรก็ตามวันนั้นผ่านไปด้วยดี แม่ฉันทำอาหารได้อร่อยมาก แม้ว่าปกติแล้วเธอจะไม่ค่อยใส่ใจเรื่องอาหารการกินของเราเท่าไหร่ก็ตาม ชายที่ชื่อเทรเวอร์ แม้ว่าเขาจะแต่งกายไม่ค่อยเรียบร้อยแต่ก็ดูเป็นคนดีทีเดียว แย่หน่อยที่เป็นคนไม่มีอารมณ์ขันเอาซะเลย เขาไม่พูดอะไรที่ฟังดูตลกตลกแม้แต่นิดเดียวอะแม้ว่าแม่พยายามสร้างบรรยากาศให้ดูเป็นกันเองแล้วก็ตาม เพราะเธอไม่อยากให้พวกเราเอาแต่พูดเรื่องอาการป่วยของเธอ เขากลับไปหลังจากที่ปล่อยให้ฉันต้องทนกับความแปลกของตัวเขาอยู่นานสองนาน แต่แล้วแม่ก็ยิงคำถามที่ทำให้ฉันต้องช็อกไปเลย ฟีบี้ลูกรัก หนูว่าดีไหมถ้าเทรเวอร์จะมาเป็นพ่อของหนู ฉันไม่รู้ว่าจะตอบว่าดีหรือไม่ดี เพราะว่าอึ้งจนพูดอะไรไม่ออก และแม่ของฉันก็ยังพูดชัดเจนขึ้นไปอีกว่าเทรเวอร์เป็นคนที่สามารถดูแลฉันได้ และเมื่อนานมาแล้วเขาก็เคยมีความรักให้กับแม่อย่างไม่เคยหวังสิ่งใดตอบแทน ฉันหมายถึงกับแม่ของฉันเนี่ยนะ แต่แล้วก็ไม่รู้ว่ามีอะไรมาดลใจเธอเข้า จู่ๆเธอก็พูดขึ้นมาว่า ไม่ไม่ลืมเรื่องนี้ไปซะ มันเป็นความคิดที่ไม่เข้าท่าจริงๆ แล้วก็เสริมต่อขึ้นมาว่าศุกร์หน้าเธอจะต้องทำได้ดีกว่านี้แน่นอน และคุณรู้ไหม เธอตัดสินใจทำอะไรลงไป ตลอดทั้งสัปดาห์ฉันพยายามไม่พูดเรื่องนี้ เพราะฉันกังวลว่ามันอาจทำให้เธออารมณ์เสียได้ คุณคงจะจินตนาการไม่ออกหรอกว่าคนที่จะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานนั้น จะมีความรู้สึกยังไง และฉันก็ยังไม่เคยคิดมาก่อนว่าคนคนนั้นจะเป็นคนที่ใกล้ตัวฉัน ดังนั้นฉันจึงยอมที่จะหลีกเลี่ยงการโต้แย้ง และพยายามรับมือกับความคิดแปลกๆของแม่ด้วยความเข้าใจ ดังนั้นแขกรับเชิญมื้อค่ำของเราในครั้งนี้คือคุณนายเกรกกี้ เธออาศัยอยู่ในบ้านหลังสุดท้ายในบล็อกของเรา แล้วก็เป็นที่รู้กันดีในย่านนี้ว่าเธอไม่มีครอบครัว และอาศัยอยู่กับฝูงแมวจำนวนมากที่อยู่ที่สวนหลังบ้าน มีจำนวน สิบห้า หรือ สิบหก ตัวนี่แหละ แน่นอนว่าฉันรู้สึกสนใจมากว่าทำไมหญิงที่มีอายุมากแต่ยังคงดูแข็งแรงคนนี้ถึงได้แวะมาหาเราที่บ้าน ฉันได้แต่หวังว่าแม่คงจะไม่ถามคุณนายเกรกกี้ว่าเธอมีตะกร้าสำรองสำหรับสัตว์เลี้ยงอีกตัวที่ชื่อว่าฟีบี้ไหมหรอกนะ แม่ดูสุขุมและพยายามเลียบๆเคียงๆถามคำถามผ่านการสนทนา ในตอนแรกเธอพยายามหาคำตอบว่าคุณนายเกรกกี้เป็นม่ายจริงๆหรือเปล่า เพราะเธอได้ยินข่าวลือซุบซิบผ่านหูมาบ้างจากเพื่อนบ้าน แต่คุณนายเกรกกี้กลับมีท่าทีไม่พอใจกับคำถามและพยายามเปลี่ยนเรื่องคุย แต่ฉันคิดว่าเพื่อนบ้านของเราคนนี้คงจะรู้ดีแล้วว่าทำไมเธอจึงถูกเชิญมาในวันนี้ เธอค่อยๆกินพายและจิบน้ำชาช้าๆ และดูครุ่นคิด จากนั้นเธอก็ถามคำถามมากมายเกี่ยวกับตัวฉัน โดยล้วนแต่มีใจความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความขยันและทักษะการทำงานบ้านของฉัน แน่นอนฉันไม่ใช่คนขี้เกียจและมักช่วยเหลืองานบ้านแม่เสมอ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างมันทำให้ฉันไม่ต้องการที่จะตอบคำถามของคุณนายเกรกกี้ แต่แม่กลับกล่าวชื่นชมการทำงานของฉัน และดูเหมือนเกือบจะตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้ว ก่อนที่คุณนายเกรกกี้จะถามขึ้นว่าฟีบี้มีประสบการณ์ในการดูแลสัตว์มาก่อนบ้างหรือเปล่า หลังจากนั้นฉันคิดว่าแม่คงจะรู้ทันว่าเธอคนนี้แค่ต้องการหาใครสักคนมาทำงานรับใช้ในสวนสัตว์ของเธอเท่านั้น และไม่นานหญิงม่ายคนนี้ก็ถูกส่งตัวกลับบ้านไปหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปและฉันก็กำลังกลัวว่าใครกันจะมาเป็นแขกคนถัดไปของแม่ ในภารกิจการคัดตัวเพื่อเป็นผู้ปกครองของฟีบี้และในวันศุกร์ถัดมาแม่กลับมาจากที่ทำงานค่อนข้างช้า ฉันเกือบจะโล่งใจและเชื่อว่าศุกร์เนี้ยมันจะเป็นศุกร์อันสงบสุข แต่ความสงบสุขไม่มีอยู่จริง เสียงกริ่งประตูดังขึ้น แม่ของฉันเข้ามาในบ้านพร้อมกับผู้สูงอายุสองคน ซึ่งเป็นคู่สามีภรรยากัน ไม่ช้าฉันก็ได้รู้จากการแนะนำตัวว่าพวกเขาคือคุณและคุณนายโรเจอร์ คุณคงนึกไม่ออกเลยว่าฉันต้องประหลาดใจแค่ไหนที่รู้ว่าแม่ของฉันเพิ่งจะรู้จักพวกเขาเพียงแค่สองชั่วโมงก่อนหน้านี้เองคุณและคุณนายโรเจอร์ได้มาซื้อของในไฮเปอร์มาร์เก็ตของแม่ และพวกเขาก็ได้รับรู้เรื่องราวของพวกเรา ครอบครัวโรเจอร์รู้สึกเสียใจอย่างยิ่งกับแม่ของฉันและอาสาที่จะช่วยเหลือเรา จากนั้นแม่ก็เห็นว่าพวกเขาเป็นผู้สมัครที่ดูมีศักยภาพดีพอจะดูแลฉันได้ และประการสำคัญคือสองคนนี้รวยมากๆ พวกเขามีเงินและอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่อย่างเดียวดาย ฉันถามครอบครัวโรเจอร์อย่างสุภาพว่าทำไมพวกเขาอยู่กันแค่ตามลำพัง เขาตอบอย่างเศร้าสร้อยว่า นานมาแล้วพวกเขาเคยมีลูกสาว แต่เธอเสียชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อย และพวกเขาไม่สามารถมีลูกได้อีกหลังจากนั้น เรื่องราวของครอบครัวโรเจอร์มันกินใจเราทั้งคู่มาก จนฉันเริ่มคิดว่าบางทีนี่อาจเป็นความคิดที่ไม่เลวนัก พวกเขาสูญเสียลูกสาวไป และฉันก็กำลังจะสูญเสียแม่ บางทีพวกเราอาจจะช่วยกันก้าวผ่านเรื่องราวแสนเศร้าเหล่านี้ไปได้ และกลับมามีความสุขกันอีกครั้ง แต่แล้วเมื่อคุณนายโรเจอร์ถามฉันว่าจะรังเกียจไหมถ้าฉันจะเปลี่ยนชื่อจากฟีบี้เป็นลิบบี้ เพราะนั่นเป็นชื่อลูกสาวของเขาที่เสียไปแล้ว ทุกอย่างก็จบลงทันทีและแม่ของฉันก็ลงความเห็นว่าคู่สามีภรรยาที่ดีคู่นี้ถูกคัดออกอย่างเป็นทางการละ หลังจากนั้นฉันก็ตัดสินใจว่าฉันพอแล้วสำหรับเรื่องนี้ ฉันต้องพูดกับแม่เพื่อให้เธอหยุดค้นหาคนมาดูแลฉันสักที แต่ฉันก็ไม่รู้จะเริ่มพูดจากตรงไหนก่อน ก็เลยไปหาครูที่โรงเรียน คุณครูกรีน คนที่ฉันสนิทสนมด้วยมานานละ แต่ฉันไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้เธอฟัง บางทีนี่อาจจะเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ได้ คุณครูกรีนเข้าใจทุกอย่างเป็นอย่างดี และตกลงจะมาเยี่ยมพวกเราที่บ้านและคุยกับแม่ของฉัน เนื่องจากวันนั้นเป็นวันหยุดของเธอพอดี และคุณรู้ไหมว่าพวกเราเจอกับอะไรเมื่อมาถึงบ้าน แม่ของฉันเริ่มจัดระเบียบข้าวของและแปะมันด้วยสติกเกอร์ที่ระบุว่าอะไรจะตกเป็นสมบัติของใครบ้าง อย่างเช่น นี่สำหรับลูกสาวของฉันฟีบี้ นี่สำหรับเพื่อนร่วมงาน นี่เพื่อการกุศล ฉันว่ามันช่างดูน่าขนลุกจริงๆ แน่นอนว่าคุณครูกรีนและฉันพากันห้ามเธอไม่ให้ทำแบบนั้น และนี่อาจเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันเข้าใจแม่อย่างแท้จริงว่าแม่ต้องรู้สึกหวาดกลัวแค่ไหน ไม่ใช่เพราะด้วยอาการป่วยของเธอ แต่ด้วยสิ่งที่อยู่ลึกๆข้างในใจต่างหาก ฉันรู้สึกละอายใจเหลือเกินที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยเข้าใจแม่เลย และยังไม่สามารถหาคำมาให้กำลังใจและทำให้เธอรู้สึกสบายใจขึ้นได้ ส่วนคุณครูเธอทำได้ดีกว่าฉัน เธอพูดกับแม่ด้วยการสนทนาแบบเปิดใจ แม่ของฉันร้องไห้และยอมรับว่าเธอกลัวจะต้องตายมากๆ ฉันกอดแม่แน่นพร้อมกับครู พวกเราคุยกันว่าแม่ไม่จำเป็นต้องไปหาผู้ปกครองให้ฉันอีกต่อไปแล้ว ระหว่างฉันกับแม่ ฉันไม่รู้ว่าเราจะเหลือเวลาด้วยกันอีกนานแค่ไหน แต่ตอนนี้ฉันพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดให้ช่วงเวลาสุดท้ายของเธอมีความสุขมากขึ้น และพยายามทำให้แน่ใจว่าเธอไม่ต้องเป็นกังวลใดๆ เพราะว่าสิ่งที่เธอต้องการที่สุดคือการสนับสนุนของฉัน พวกเราจึงตัดสินใจกันว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณครูกรีน